เธอมีอะไรอีก
ก็รู้อยู่แล้วเนี่ยเราคิดไว้เลยเนี่ย
อ่ะ อ่าหนูคิดถึงหลวงพ่อเฉยๆเจ้าค่ะ
ฮะ
คิดถึงหลวงพ่อเฉยๆก็เลยอยากมา
คิดถึงเฉยๆเอาว่ามา
ไม่ใช่หรอกเพราะเราจะวัดไม่ได้หลวงพ่อ
อ่า หลวงพ่อหนูว่าจะถามเนี่ย คือ อันนี้มันเป็นอะไรอ่ะที่หนูเห็นในหน้าผากมันเป็น ตัวกลมๆหนูวาดเองเพราะว่ามันทีแรกหนูบวชที่แรกหนูเห็นอ่ะเห็นเห็นอยู่ไกลๆอ่ะแต่ตอนนี้มันอยู่หน้าผากหนูแล้วน่ะหนูว่ามันเป็นอะไรอ่ะหนูเห็นอยู่วังหนูก็เห็นอยู่อยุธยาแล้วเห็นอยู่ที่ปลายเจดีย์ที่บ้านหลวงพ่ออ่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดหนูก็เห็น
เธอไปได้มาจากที่ไหน
แล้วหนูเห็นอ่ะ อ่าพญาครุฑที่เป็นกษัตริย์แล้วก็เห็นพ่อพระอินทร์เห็นเทวดาบนฟ้าหมดไงหนูก็เลยเห็นพราหมณ์ด้วยวันที่หลวงพ่อทำวันที่ยี่สิบเอ็ดเห็นพราหมณ์ใส่ชุดขาวด้วย
เห็นพระเห็นพราหมณ์เป็นพราหมณ์เหรอใครเป็นพราหมณ์
เห็นพราหมณ์พราหมณ์จ้า จ้าใส่ชุดขาวไม่ไม่เห็นเห็นผู้ชายใส่ชุดขาวในในหน้าผาก
หลวงพ่อเป็นพราหมณ์เหรอ เออ
แล้วก็เห็นอ่ะอ่าพญาครุฑที่เป็นกษัตริย์
เออเออเออ
แล้วก็เห็นอ่ะพ่อพระอินทร์แล้วก็เห็นอ่ะแม่เห็นบนบนสวรรค์เห็นหมดเลยหนูก็เลยว่าอันนี้มันเป็นตัวอะไรที่หนูมันมันหมุนหมุนหมุนแล้วมันจะเปิดขึ้นอ่ะหนูเห็น
กงจักรวาลของเรา
มันเขาเรียกจักรวาลเรื่อง
จักกะจักกะอะไรวะที่แบบว่าเขาจะมีแบบจักกะ
นั่นนะครับ
เจ็ดจุด
แล้วจะหมุนหมุน
หนึ่ง หนึ่ง
นั่นแหละมันหมุนหมุนหมุนแล้วมันก็เปิดขึ้นแล้วว่ามันเป็นอะไร
สอง สาม สี่อะไรไม่รู้ห้าหกเจ็ดอะไรไม่รู้นั่นแหละ อ้าว คำถามคืออะไร
มันเป็นอะไร
อยาก
เป็นอะไรก็ช่างมันน่ะถ้าเราเห็นก็ดีแล้วไง เราก็ ทำตัวให้เป็นประโยชน์ เราก็พยายาม ตั้งสติให้ดีบอกกับตัวเองว่า ถ้าอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นอะไรที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ช่วยเหลืองานของพระพุทธศาสนา แล้วก็ เทพเทวดาเราก็ยินดีที่จะรับรู้รับทราบอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ ก็อย่าให้เราได้เห็นอย่าให้เราได้ไปต้องวุ่นวาย
หนูเห็นพ่อนเรศวรอ่ะมีแสงบนมีแสงบนหัวไม่มีพ่อนเรศวรมีแสงอยู่อยู่หัวแล้วได้บุญเยอะแล้วจ้ะได้บุญเยอะแล้ว
หัวหมุนเหรอ อ๋อเขาก็มีเขาก็มีบุญอยู่แล้วเขาเป็นเทวดาอยู่ข้างบนไงเขาลงมาดูแลประเทศชาติในช่วงหนึ่ง
จ้ะ ตอนที่หลวงพ่อ ตอนที่หลวงพ่ออ่ะ อะไรพูดที่ว่า ดวงจิตทุกดวงจิตแล้วมัน
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
จะมันบึ้ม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 มันคล้ายๆแบบว่าเขาได้บุญเยอะแล้วเขาอยากกราบหลวงพ่อด้วย
ก็แน่นอนแต่เพราะว่า ไม่มีใครไปปลดปล่อยเขาไง มันไม่มีพิธีอะไรที่แบบว่า พวกวิญญาณน่ะจะมีโอกาสได้กินอาหาร มาฟังมาถวายอาหารพระ เพราะวันนั้นเขาก็สวดเก้าองค์ใช่ไหม นั่นแหละเป็นพวกพระเจ้าวาดเจ้าคณะ จังหวัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ถวายเสร็จก็ถวายไหว้เทพอีกไหว้เทวดาท่านบนท่านสูงใช่ไหม
จ้ะ
พระบูรพกษัตริย์อีกใช่ไหมเขาก็ได้บุญได้กุศลกันไง
แต่อยู่อ่ะอยู่ที่วังหนูเห็นเยอะเยอะ
ที่ไหน
อยู่ที่วังเห็นเขายังอยู่เยอะ
วังไหนอ่ะ
ที่อยุธยา
มีวังแต่ละเขามีวังต้องเยอะแยะนี่
ไม่อะ ที่ที่ว่า
ชายมงคลเหรอชายวัฒนาเหรอ
ก็ วัง
วัดชัยมงคล
วังไม่ใช่วัดจ้ะมันเป็นวังความรู้สึกหนูว่ามันเป็นวังแล้ว
เขาชื่อเขาชื่อสมัยใหม่ว่าชื่อว่าอะไรอ่ะ
เขายัง
วันวันทอง
เป็นวัดใช่ไหมเป็น
แก้วเอียงอยู่ละเขาอ่าน เอียงนะ
เป็นวัดใช่ไหม
มันไม่ใช่วัดหลวงพ่อคือวัดเขาไม่ให้หนูลงเลย
พระราชวังบางปะอินหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่ในอยุธยาเลย
ไม่ใช่คนละที่
อยุธยาเหรอ
จ้ะ
ที่เราไป
แล้วในเจดีย์ก็มีคนเยอะด้วยในเจดีย์เห็นรูปผู้หญิงเห็นใครแบบเขาเป็นหน้าให้เห็นแบบเยอะเลยเขายังไม่ไปไหนเลยหลวงพ่อ
ผมไม่ไปเองนี่
นั่นแหละ ก็ช่างเขาเถอะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า ก็แค่นั้นแหละหนูมาบอกหลวงพ่อเฉยๆ
วังไหนก็ไม่รู้ อยุธยามันเยอะนี่มันมีตั้งกษัตริย์ตั้งหลายราชวงศ์ใช่ไหม
จ้ะ
ครับ
แล้วก็ไม่บอกชื่อวัดไม่บอกชื่อวังมา
หนูก็ไม่รู้จักแต่ความหมายคือ คือหนูเข้าไปตรงนั้นแล้วคล้ายๆแบบว่าเขาเต็มไปหมดแล้วก็ หนูจะเห็นแต่หลวงพ่อขึ้นมาเหมือนเขาอยากให้หลวงพ่อช่วยอย่างเงี้ยแต่แต่วันนั้นที่หลวงพ่อทำแล้ว
เราไปช่วยเรา
แบบเขาอยากกราบเท้าหลวงพ่อแบบขอบคุณมากๆอย่างเงี้ย
ก็วันนั้นเขาก็ได้รับแล้วใช่ไหมล่ะ
จ้าจ้าได้รับแล้ว
ก็ได้รับแล้วก็จบแล้วเนี่ย
จ้า นั่นแหละ
ก็ไม่มีภาระแล้วนี่
หนูก็มีความสุขหนูก็เลย กราบหลวงพ่อ
สาธุเออดีแล้วเอาไปช่วยเขานั่นแหละ
จ้า จ้า
อ่าเชิญ ขอให้เธอมีบุญมีบารมี
หนูขอสมบัติมหาสมบัติหลวงพ่อ
อ้าวขอบรรดาบูรพกษัตริย์ทั้งหลายเปิดพระคลังให้มีเงินมีทองมั่งคั่งร่ำรวยด้วยเธอจะได้มาทำงานรับใช้
มานี่
พระพุทธศาสนา
จ้า
ได้รับใช้ประเทศชาติ ประชาชนและก็มหากษัตริย์ด้วยเถิด
บอกพระยอดธงด้วย
อะไรนะ
พระยอดธง
ขอพระยอดธงไงครับ ยอด ขอพญาพญาครุฑตัวนี้นี่อันนี้ได้ไหมหลวงพ่อเนี่ย ผมไปเจออยู่ตลาดผมเลยเอามา
พญาครุฑ
เนี่ยครับ ตรงนี้เดี๋ยวเอามาให้หลวงพ่อนี่ให้ใหม่
องค์ไหนองค์ไหนมาเอาไปจากใคร
ผมเจออยู่ตลาดเลยครับ
อ๋อเหรอสาธุ
ผมก็เลยอันนี้มาแล้วก็
บูชามา
บูชามาครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตพญาครุฑพญา
องค์พระราหู
พญาพระราหู
องค์ปู่เวส
ปู่ท้าวเวส อาขอสามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วยเถิด ปู่พระ ท้าวเวสสุวรรณขอพญา พระราหูพญาครุฑ สามผู้ยิ่งใหญ่ประทานพลังอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยพลังแผ่นดินพลังแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยพลังแห่งการกอบกู้ช่วยเหลือประเทศชาติด้วยเถิด พระศาสนาอ่าสำเร็จแล้ว
สาธุสาธุ
เอาไป เดี๋ยวเอาสีทองดีกว่า
คิดถึงหลวงพ่อ
ว่ามา
คิดถึงหลวงพ่อ
มีอะไรจ๊ะ
ก็มาบวช ไปสักรอบนึง
ไม่เอาแล้ว คิดถึงหลวงพ่อ
ว่ามาว่ามา พูดมาเลยพูดมาเลยพูดมาเลย กล่าวมาเลยต้องการอะไร เป็นใครผู้ใดเอ่ย
ไม่เอาหลวงพ่อ ไม่อยากไม่อยาก
ก็ลงไปเลยก็ไม่ได้บอกหลวงพ่อ
บัว
เขาต้องการอะไรก็บอกมาเลยจะได้ทำได้ทำไปเลย
เลยจะได้หลวงพ่อจะได้ช่วยจะได้
อ่า เอามานี่ใกล้ๆเลยมา เอามานี่
ไปเลย
พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเอา
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
มาเอาบุญเอากุศลบอกมาเลย
เออหลวงพ่อจะได้เปิดเปิดได้เปิดหลวงพ่อ
เปิด เปิดจิตเปิดใจอ่ะ เปิดโอกาสให้เขาได้แสดงความต้องการด้วยอ่ะ
โอ้
ว่ามา
โอ้ โอ้ยหลวงพ่อ
เป็นผู้ใด
ไม่อยากเลยอะ
เป็นใครอ่ะ
เข้าไปเข้าไปเลย
โอ้
ดวงวิญญาณที่ไหนที่อยุธยาหรือเปล่า
โอ้
เอามาเลย ปรารถนาสิ่งใดต้องการอะไรบอกมาเลย
หลวงพ่อ
ว่ามา เอาบุญหลวงพ่อไป พุทธัง โล่งโปร่งธรรมังเบาสังฆังสลายคลายออกจากความทุกข์ ให้เป็นปกติให้สะดวกให้สบายให้ ปลอดโปร่งโล่งหายหิวหายเจ็บหายปวด ให้ได้บุญกุศลมีสติมีปัญญามีบุญบารมีด้วยเถิดอ้าวเชิญบอกมาต้องการอะไร
ลูกซาบซึ้งใจยิ่งนัก
ลูกซาบซึ้งใจครับ
ซาบซึ้งว่ามาเลย
เจ้าค่ะ ด้วยบารมีขององค์พ่อ
บารมีเอาว่าไป
ลูกขอขอบพระทัยที่เมตตาเอ็นดู พวกลูกทุกพระองค์ ที่ได้เสียเลือดเสียเนื้อ ลูกมีความสุขยิ่งนัก ด้วยบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์และองค์พ่อ
สาธุ
องค์พ่อกิจกิจสาโลที่ได้เมตตาเอ็นดูมวลชนทุก หมู่เหล่า ลูกขอขอบพระทัยยิ่งนัก
โมทนาให้มีส่วนบุญส่วนกุศลด้วยเธอมีนามว่าอะไรบอกมา
องค์พ่อ นะ
มีนามว่าอะไร
เลสวนเจ้า
บอกนามมาจะได้รู้
องค์พ่อ นะเลสวน
พ่อนเรศครับ
พ่อเรศวรอ่าโมทนาด้วย ให้มีบุญบารมีเต็มเปี่ยม
ลูกมีเยอะแล้ว ลูกขอขอบพระทัยองค์พ่อ ที่ได้เมตตาเอ็นดูหมู่ชวน หมู่ชนทุกหมู่เหล่า ที่องค์พ่อกิจจสาโลได้เปล่งวาจาออกมา ทุกคนล้วนซาบซึ้งในความเมตตาเอ็นดู ลูกขอขอบพระทัยยิ่งนักเจ้าค่ะ
สาธุ ขอให้ทุกท่านทุกคนบุรพกษัตริย์ทหารเอกทหารกล้าประชาชน ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวดาจงมีส่วนแห่งบุญที่เราได้ทำด้วยขอให้ทุกคนพ้นทุกข์ได้มีความผาสุกบารมีเต็มเปี่ยมได้บรรลุทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเถิด เรียบร้อย เรียบร้อย
หมดละสำบายแล้ว
สาธุ ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว เรียบร้อย
โอ้ย
อ่ามีใครอีกมามาเลย
มีพระอาจารย์ครับ
เชิญเลย